ปีมงปีทองของแท้สวยเลอค่าสวยเหมือนลอยมา แฟนๆคนบันเทิงอวยรัวๆ ความสวยสะกดฐิสาวริฏฐิสา หลังเจ้าตัวอัปเดตเสร็จภาพเทวีคงคาเลิศปังไม่ไหว ต้องบอกว่าปีมงปีทองไม่เกินจริง จริงๆสำหรับนางเอกคนสวย ฐิสาวริฏฐิสาลิมธรรมมหิศร ล่าสุดค่ะหลังผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ ก็มีงานเข้ามารัวๆไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว ล่าสุดวันนี้เจ้าตัวอวดเซตภาพสุดสวย เลอค่ามากๆจนแฟนๆอยากให้มีพีเรียดอีกสักเรื่องกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ ฐิสามาในชุดเทวีคงคาเทวีแห่งสายน้ำซึ่งเจ้าตัวเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุแคปชั่นว่าเทวีคงคาเทวีแห่งสายน้ำพร้อมให้เครดิตคนถ่ายภาพบอกเลยว่าโพสต์ดังกล่าวของนางเอกคนสวยฐิสาวริฏฐิสาคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันเนืองแน่นอาทิคอมเมนต์ของคนบันเทิงก็มีมาแซวบอกว่าสวยสวยแบบลอยมาสวยมากพี่สาวสวยมากขณะที่ FC แฟนคลับบอกงามแท้งามเหลืองามปะล่ำปะเหลือเจ้าพีเรียดอีกสักรอบใหม่น้องที บางก็บอกว่าปีทองของน้องและตลอดไปค่ะปีนี้มงลงฐิสาแน่นอนรวยๆปังๆรับวันเกิดนะคะ บอกเลยว่ามีแต่คำชมว่าสวยเลอค่ามากๆเต็มไปหมดทั้งโพสต์กันเลยทีเดียวละค่ะหลังจากนางเอกคนสวยฐิสาวริฏฐิสาเสิร์ฟเซตภาพเทวีคงคาเทวีแห่งสายน้ำมาฝากแฟนๆนั่นเองค่ะส่งต่อความสวยน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ